ฟลอสกับอารีมา กิบดอกไม้สีแดงบนหัวอารีนะ จะเป็นจินหรือไม่ เอา
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะที่อยู่ผมนาย SOLAYE ONlY คนเดิมที่อยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะที่จะเป็นคลิปการเปิดแพ็คเพื่อตามล่ากิจกรรมจิ๊กซอ Seven Knights ซึ่งผมเหลืออีกตัวเดียวเราก็จะทำการผสมอีก 10 คู่ด้วยกันปะไปดูกันจิ๊กซอ Seven Knights ผมเหลือจินเว้ย ไม่มาสักที เหลือตัวเดียวเนี่ยคลิปนี้มึงไม่มานะ ตามไปถึงบ้านไปเผาบ้านจินทิ้งแม่งเลย อยู่ไหนตามไปถึงบ้านเอาปืนยิงถล่มแม่งเลย มา ดูกัน อันดับแรกก็ไปผสมตัวละครกัน10คู่ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ใน raid เลยนะ raid รินกับ raid เทโอ ไปดูกันเลย มา เราจะมาเริ่มกันที่การผสมตัวละคร10คู่ อ่ะ ลุยกันเลย เจบีคิตตี้ มาแฮปปี้บวกอาร์กอนป่ะ จินตัวเดียวอะ เพื่อคลิปเนี้ยจินตัวเดียวผมบอกแค่นี้เลย จินต้องมาอุ้ย พูดเลยมึงชื่อจินเหรออีอูซ่ง มึงพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องไงฟลอสกับอารีมา กิบดอกไม้สีแดงบนหัวอารีนะ จะเป็นจินหรือไม่ เอา เย็ดเค อันนี้เมียของจินหรือไงเนี่ย What the fuck <laughs> โอ้จินก็มาว่ะเมื่อกี้ คารินบวกเบกินมันต้องจินอะ มาเมื่อกี้ลินก็มาแล้วจินต้องมาฟีนิกซ์ สีนี่ เข้มปิดไปแต่ไกลมาสลีปเปอร์บวกบาเบลเป็น แน่จริงมึงเอาสีจักรพรรดิมาอีกตัวมา แน่เป้าจะป๊อต เทโอก็เอามา ยังไม่มีในเทโอเนี่ยมาโคโค่บวกโลเป็น ปั๊มขอพี่จินเถอะจะได้ S36 อีบาลอน ลาอูบวกโคโค่ลาอูบวกโคโค่ ปุ๊บ มา2ตัวแล้ว เริ่มหัวร้อน คู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วตอนนี้ ฟินิกบวกโลโต้ ฟินิกโลโต้ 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 ยูชิน40แล้วพี่ จะเอามาทำเวล100ได้ไงเนี่ย มาเยอะจังเลย อีตอนที่อยากได้นี่ไม่เคยมานะแคตตี้บวกอีวานนะ อีวานนี่จะเอาโล่ขว้างใส่หัวแคตตี้อยู่แล้ว จินมาไหมจิน ฉันชนเหรอ ดี เอาไว้เก็บไว้เอาไว้ ธาตุดินป่ะเนี่ย เอ๊ะรู้สึกเหมือนชันเชลจะธาตุดินนะ พอดีเลยธาตุดินผมไม่ค่อยจะปั้นอะไรตอนนี้ มา ซิลิเปอร์บวกคาริน สองคนเธอเป็นกลุ่มนักเดินทางของอีวานนะ โอ้โหได้เอสปาด้า ตัวนี้ดองไม่กองกับภูเขาตอนนี้เอสปาด้า จูปี้บวกโคโค่พอดีเลยไอเอสปาด้าผมกำลังอยากจะปั้นเอาไว้ไปลงทีม มังกรอเวก ซี คูริดูหน้าตาพี่ซิกนี่ใครเอามีดไปกรีดหน้าพี่เขา โอเค ไม่เจอจินแต่เจอริน ก็ยังดีวะ มา คุยต่อเลยเดี๋ยวคลิปยาวมา ไปต่อที่เปิดแพ็คตัวละคร เปิดแม่งจนกว่าจะเจออ่ะเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย พูดอย่างนี้ก็ไม่เจอเว้ยแต่คลิปนี้ต้องมา เลย แพ็คแรก ไป let's go กด skip เหมือนเดิมครับเดี๋ยวคลิปยาว มา เปิดทีเดียวลูก มาไหม เต็มหมดตัวละครไม่เต็มนะเปิดต่อ skip ลูกมาจิน กี่ใบ5ใบอ่ะมา เล คลิปก่อนมึงมาแล้วเล ตัวละครเต็มตัดปั๊บ มาโอเคมาต่อกันเมื่อกี้ผมไปเคลียร์ช่องมาละ มาลุยกันต่อกันที่แพ็คที่3นะ Let's go มันต้องมาจินกี่คลิปแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขาได้กันหมดแล้ว อีจิ๊กซอ Seven Knights เนี่ย จินเคียวสุเกะ5 ดาวก็มาจูปี ตัวละครเต็มอีกแล้ว ตัดแป๊บ เฮ้ยมาหลังจากเคลียร์ตัวละครเสร็จละมาต่อกันที่ เอาโทรศัพท์มาขออภัย โอเคเมื่อกี้เพื่อนโทรมามาต่อกันเลยแพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้ละมาเปิดเลย skip ลูก skip ลูก ตึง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 เปิดทีเดียวลูกมาจินจินจินคิวสุเกะ เหนื่อยใจกับจิน มาจิน skip จินจะมาหรือไม่ มาสี่ใบล่างนะเนี่ย เปิดมาปุ๊บ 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 จินมาไหม เหลือ 475 รูบี้ เปิดไปกี่แพ็คแล้ววะเนี่ย ไม่นับ รู้สึกจะเปิดไป 5 แพ็คแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่า 4 แพ็ค เปิดไป4-5 แพ็ค เฮ้ย จินยังไม่มา พอละเก็บรูบี้ไปบ้าง เอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ได้น้องรินมา ก็ยังดีวะ ลินกับจิน สะกดเหมือนกันเลยแต่แค่เปลี่ยนอักษรลินกับจิน ก็ยังไม่เจอเว้ย จินเคียวสเกะ ไหนวะ จิน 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 ได้ลินมาแทน โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรดีเอ่ย เปิดการ์ดฟรีละกันเนาะ เปิดการ์ดฟรี 30 ใบ ไปดูกันเลยว่าจะได้อะไรกัน เอาไว้รอดูคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปยาวตัดละ บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
けた Crying Dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。